เรื่องราวสุดระทึกนี้เกิดขึ้นเมื่อฉันยังเรียนหนังสืออยู่ ถ้าจำไม่ผิด ตอนนั้นฉันอายุประมาณ 13 หรือ 14 ปีในบ้านเกิดของฉัน คนนั้นดูสูง และเป็นผู้ใหญ่ตามวัยเพราะตอนนั้นฉันสูง 1.75 เมตร เมื่อฉันเริ่มตระหนักว่าฉันมีบางสิ่งที่พิเศษ ตัวฉันใหญ่ที่สุดในห้อง ถามว่าทำไมถึงรู้ นั่นเป็นเพราะว่าตอนผมไปค่ายลูกเสือเพื่อนดึงผ้าพันคอออกมา เห็นแล้วอยากลองทำดู ด้วยสถานะที่สูงกว่าเพื่อนฉันก็มีคนที่ฉันชอบ เธอชื่อปิง เธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในห้อง ตัวฉันเองมีโทรศัพท์ที่สามารถถ่ายรูปได้ในวันนั้น ฉันก็เลยรู้ดี มันน่าทึ่งจริงๆ โนเกีย N70 เป็นหนึ่งในโทรศัพท์รุ่นแรกๆที่มีกล้องหน้า และเธอชอบถ่ายรูปในกล้องของฉัน ฉันยังชอบใช้ภาพของเธอเพื่อฝันกลางวัน แล้วตอนนั้นพี่ชายผมสมัยมัธยมก็เอาหนังสำหรับผู้ใหญ่มาให้ดูด้วย เพราะเขาบอกว่าฉันโตพอที่จะเรียนรู้ วันหนึ่งฉันชวนปิงออกไปเดท จากนั้นเราก็ไปห้องถ่ายทำสำหรับสองคน ฉันตื่นเต้นมากที่อยากจะทำอะไรสักอย่าง ตอนที่ฉันอยู่กับปิงเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมาก และทำให้ฉันอยากจีบเธอมาก ฉันรู้ว่าเธอแอบชอบฉัน แต่ฉันก็ยังอยากจะรู้ให้ชัดเจน ก่อนที่เธอจะมาอยู่กับฉันเหมือนเมื่อก่อน เพราะผมอยากเล่นโทรศัพท์ ในขณะเดียวกันฉันก็บอกเธอด้วย ฉันมีบางอย่างจะแสดงให้คุณดู และใช่ ฉันกำลังฉายภาพยนตร์สำหรับผู้ใหญ่ให้คุณดู และดูเหมือนเธอจะสนุกกับมัน เธอตื่นเต้นมาก บอกฉันว่าเธอแค่อ่านหนังสือทั้งวัน แค่นั้นเอง เมื่อฉันรู้ว่าเธอต้องการมันจริงๆ ฉันดูเธอดูหนังอย่างตั้งใจ และถูกกระตุ้น ร่างกายของฉันกำลังร้อนขึ้น ฉันนั่งอ้าขาให้กว้าง และปล่อยให้เธอใช้ประโยชน์จากฉัน นั่นเองย่อมมีประสิทธิผล เพราะเธอมองฉันด้วยสายตาเป็นประกาย เธอไม่ลังเลที่จะมองมาที่ฉัน นั่นทำให้ฉันชวนเธอมาบอกว่า ลองดูสักครั้งไหม ฉันไม่รอคำตอบของเธอเลย เพราะฉันใกล้เข้ามาแล้ว หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรพูดอะไรอีก เพราะเธอยิ้ม จากนั้นเธอก็เริ่มคุกเข่าลงระหว่างขาของฉันอย่างช้าๆ ฉันเริ่มวิตกกังวลมากขึ้นจนขาสั่น ดูเหมือนเธอจะเก่ง แล้วเธอเรียนที่ไหนเก่งขนาดนั้น ตัวเธอเองบอกฉันว่าเธออ่านหนังสือแล้ว ฉันพยายามให้เธอนอนลงบนโต๊ะ และฉันต้องเลียมันด้วยลิ้นของฉัน จนคุณบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว แล้วเรามาสังสรรค์กันอย่างสนุกสนาน จนเหนื่อยไม่มีเรี่ยวแรง มันเป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นในสมัยเรียนของฉัน และเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นที่ฉันไม่อาจลืมได้จนถึงทุกวันนี้